สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผู้ชมครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีข้อมูลอัปเดตล่าสุดออกมานะครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อวานช่วงบ่ายที่ทางคุณแซนเนี่ยนะครับมีการแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อครั้งแรกคุณแซนมีการพูดถึงทีมกู้ภัยครับที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแตงโมล่าช้า โทรไปกว่าจะมาโวยวายประมาณว่าบอกว่าทีมกู้ภัยเนี่ยมาช่วยเหลือช้าแล้วก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับประมาณว่าโทษทีมกู้ภัยจนเกิดดราม่าขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ครับข้อมูลช่วงค่ำนะครับต้องขอบคุณทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยเขารายงานนะครับ ภาพกล้องวงจรปิดที่อมรินทร์ทีวีเขารายงานเนี่ยเป็นภาพกล้องวงจรปิด บริเวณอู่เก็บเรือนะครับแต่เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งครับ แก๊งเพื่อนคุณแตงโมที่อยู่บนเรือทั้ง5คนไปปรากฏตัวที่อู่ต่อเรือในเวลาตีหนึ่งหลังจากที่คุณแตงโมเนี่ยจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับซึ่งแน่นอนว่า ทีมกู้ภัยให้ข้อมูลว่า มาถึงที่เกิดเหตุนะครับและเห็นว่าแก๊งเพื่อนคุณแตงโมเนี่ย วนเรืออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อค้นหาอยู่ไม่ยอมกลับเข้าฝั่งมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ นะครับก่อนจะกลับเข้ามาเนี่ยเกือบ15นาที20นาทีได้วนเรือหากันเองอยู่งั้นแหละเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะครับแต่ไม่ได้ข้อมูลอะไร พอกลับเข้ามาฝั่งเนี่ยก็พูดคุยเจ้าหน้าที่ 2-3 คำครับแล้วก็ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ด้วยก่อนที่จะกลับกันไป ถ้าเราย้อนกลับไปฟังคำพูดของคุณกระติกที่สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับบอกว่าพอเสร็จสิ้นจากตรงนั้นก็ขับรถกลับบ้านกลับมาบ้านของคุณแตงโมกลับมาหาลูกคิดถึงลูก แสดงว่าไม่จริงครับเพราะว่าอมรินทร์ทีวีรายงานกล้องวงจรปิดที่เขาได้มาจากทีมกู้ภัยเนี่ยระบุว่าตีหนึ่งแก๊งเพื่อนของคุณแตงโมรวมไปถึงมีคุณกระติกนะครับในรูปจะเห็นคุณกระติกนะครับคุณปอไฮโซปอแล้วก็คุณแซนนะครับอยู่ในอู่ต่อเรือรวมไปถึงในเวลาต่อมาเนี่ยมีคุณโบทีเคเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคุณแตงโมเนี่ยเดินทางมาที่อู่ต่อเรือเหมือนกันแล้วก็คุณฮิปโปก็มานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะคุณกระติกเนี่ยน่าจะโทรไปแจ้งคุณโบทีเคและคุณฮิปโปจึงมีการเดินทางมาที่อู่ต่อเรือคำถามก็คือว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าผิดสังเกตครับว่าทำไมเจ้าที่กู้ภัยถึงไม่มีข้อมูลไม่มีคนไปให้ข้อมูลไม่มีคนไปชี้จุดไม่มีคนไปเฝ้ารออยู่ตรงจุดท่าเรือหลังจากที่คุณแตงโมจมน้ำนะครับเพราะคนที่อยู่ท่าเรือเนี่ยในเวลาตีสองเนี่ยคือคุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโมเดินทางมาถึง ไม่มีใครชี้จุดได้แล้วก็ไม่มีใครให้เบาะแสได้ครับเพราะว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยมาอยู่ที่อู่ต่อเรือกันหมด นี่เป็นข้อมูลนะครับที่ทีมกู้ภัยก็ให้กับทีมข่าวอมรินทร์เมื่อคืนที่ผ่านมา นี่เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับหมายความว่ายังไงตีหนึ่งคุณไปทำอะไรกันที่อู่ต่อเรือ นะครับ อยู่กันครบทั้ง5คนนะครับที่อู่ต่อเรือเป็นกล้องวงจรปิดที่อมรินทร์ทีวีเขารายงานขอบคุณภาพจากทางอมรินทร์ทีวีด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดครับเดี๋ยวติดตามกันต่ออย่างต่อเนื่องครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ